เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้คุณก็อยู่กับผมนะครับ เอ อาร์ เค Gamer นั่นเองนะครับผมก็ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาทำการสอนทำปกคลิปง่ายๆนะครับผม โดยแอปที่ต้องมีนะครับจะมีทั้งหมดสองแอปนะครับก็คือ ibPenX นะครับแล้วก็ Remove Background นะครับ Remove บี จี แล้วก็อีกแอปหนึ่งอันนี้ไม่ต้องเตรียมก็ได้ก็คือแอปนี้ครับ Background Eraser เป็นแอปลบพื้นเป็นแอปเอาไว้ลบพื้นหลังเหมือนกันเนาะ ก็วันนี้จะมาสอนทำปกคลิปง่ายๆนะครับผม โดยอย่างแรกนะครับเออสิ่งที่เราต้องเตรียมนะครับก็คือ เอ่อรูปตัวละครนะครับที่เราต้องการ ตัวละครที่ใช้ในปกคลิปอะครับ แล้วก็ รูปที่สองคือรูปพื้นหลังนะครับ รูปพื้นหลังนี้ไม่จำเป็นต้องเป็นรูปเดียวกันกับไอตัวละครก็ได้นะครับผม ซึ่งสิ่งที่แล้วก็ มีอย่างหนึ่งก็คือรูปภาพเอาไว้ตกแต่งนะครับผมเอาไว้ปกตกแต่งปกอะไรประมาณนี้เนาะก็ จะเตรียมไม่เตรียมก็ได้ก็ไม่ ไม่จำเป็นนะครับผมก็ไปดูในคลิปกันเลยครับผม โอเคนะครับสำหรับขั้นตอนแรกนะครับให้เรามาที่เข้าไปที่แอป Remove Background แบบนี้นะครับ รอสักครู่ครับ หลังจากเข้ามาได้ใช่ไหมครับก็ให้เรากด Upload Image Upload Image นะครับผม กดเข้าไป บางคนก็ขึ้นให้เลือกบางคนก็ไม่ขึ้นให้เลือกนะครับผม ก็ อันนี้ให้เราเลือกภาพเป็นภาพของเอ่อ ภาพเอ่อ ภาพของไอตัวละครนะครับ อย่างเช่น รอสักครู่นะครับ อย่างเช่นผม ผมเลือกภาพนี้มานะครับก็ สมมุติผมเลือกภาพนี้มา มันก็จะลบพื้นหลังของตัวละครให้นะครับผม รอสักครู่ครับความเร็วของแต่ละคนก็จะไม่เท่ากัน ซึ่งถ้าเกิดมันลบพื้นหลังไม่ได้ผมก็แนะนำให้ใช้อีกแอปหนึ่งนะครับ นี่นะครับลบได้นะครับผม หลังจากนั้นก็กดดาวน์โหลดไปเลยนะครับดาวน์โหลดตรงมุมมุมซ้ายล่าง กดดาวน์โหลดครับ ไอ้ดาวน์โหลด เอช ดี นี่มันต้อง เอ่อล็อกอินก่อน นี่นะครับดาวน์โหลดเสร็จแล้ว มันจะขึ้นมาแบบนี้แล้วก็กดออกมาได้เลยครับ อันดับต่อมานะครับ เข้าไปที่แอป ibisPaint X นะครับผม รอสักครู่ครับ ถ้ามันขึ้นอะไรก็กดปิดไปเลยครับ กดไปที่แกลเลอรี่ของฉันนะครับผม กดเข้าไป แล้วกดบวกตรงมุมซ้ายล่างนะครับ รูปบวก แล้วก็ปรับขนาดภาพเป็น หนึ่งเก้าสองศูนย์คูณหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ นะครับผม อันนี้จะเป็นภาพขนาดของภาพหน้าปกนะครับผม ผมแนะนำไม่ใช้ขนาดนี้นะ มันจะเป็นขนาดที่พอดีเป๊ะเลยนะครับผม อย่างนั้นกดโอเคไปเลย ชึบ แล้วก็อันดับต่อมานะครับ ให้เรากดตรง layer ตรงนี้นะครับผม ไอ้ขั้น ไอ้วิธีใช้ผมจะไม่สอนนะ จะสอนแค่การทำ ให้เรากดมาที่ layer ตรงนี้ นำเข้าภาพตรงนี้นะครับ แล้วก็เอาภาพพื้นหลังที่ต้องการมาใส่นะครับผม อย่างเช่น ผมผมเอาภาพนี้นะครับ แล้วก็เลือกเลือกมาแบบนี้ก็ปรับขนาดได้ตามต้องการเลยครับ ผมก็น่าจะปรับประมาณนี้ แล้วก็ขยายได้ตามที่ต้องการเลยครับ แบบนี้ กดยกเลิกไปครับ แล้วก็ปิดตรงนี้ไป แล้วก็กดมาตรงรูปรูปปากกาตรงนี้นะครับ กดเข้าไป มาที่ฟิลเตอร์นะครับผม บางของบางคนมันอยู่ที่ทั้งหมดนะครับ ให้ทุกคนกดมาที่เบลอร์ตรงนี้นะครับ เบลอ แล้วก็มากดตรงเบลอฉากหลังนะครับผม แล้วก็ปรับตรงนี้ให้เป็นห้าสิบนะครับผม ของผมมันจะ lag ๆหน่อยนะครับ แล้วก็อีก แล้วก็เบลออีกนะครับ เบลอแบบซูมหรือว่าจะเบลอแบบเคลื่อนไหวก็ได้นะครับ ผมจะเบลอแบบซูมแล้วกัน ปรับปรับตามผมเลยนะครับ ความฟุ้งร้อยห้าสิบนะครับผม แล้วก็อันนี้ให้หนึ่งพิกเซลนะครับ โอเค กดติ๊กถูกครับ แล้วก็กดออกมาแบบนี้ นี่นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้แล้ว แล้วก็กดมาที่ layer อีกรอบนึง กดบวกมาตรงนี้ครับ พ่วงเพิ่ม layer ให้มันมีสาม layer แบบนี้ครับ แล้วก็จิ้มให้มันเป็นให้มันเลือก layer ที่สามอยู่ครับ ก็หลังจากนั้นก็นำเข้าภาพ แล้วก็นำภาพตัวละครที่เราลบพื้นหลังมานะครับ ผมเอาภาพนี้นี่ นี่นะครับ แล้วก็ขยายมาไว้ได้เลยครับ จะเอาไว้ซ้ายตรงกลางหรือว่าตรงไว้ทางขวาก็ได้ครับ ก็ขยายตามที่ต้องการเลย ผมว่าจะเอาไว้ประมาณตรงนี้นะครับผม เอาไว้ตรงกลางกันแหละ เอ่อย่อลงมาหน่อย โอเคครับ ประมาณนี้แหละ หลังจากนั้นก็กดติ๊กถูกไปเลยครับ หลังจากนั้นก็กดบวก layer อีกรอบหนึ่งครับ แล้วก็มาที่อักขระครับ แล้วก็นี่ครับ กดตรงจิ้มนะครับ กดเพิ่มข้อความ แล้วก็กดพิมพ์อะไรต้องการได้เลยครับ อย่างเช่น ผมต้องการพิมพ์ว่า หิวแบบนี้นะครับ ก็ แล้วก็เลื่อนมาไว้ตามที่ต้องการได้เลยนะครับผม แล้วก็ฟอนต์นะครับ ฟอนต์อันนี้ผมให้หาเองนะครับผม ส่วนสำหรับใครที่ต้องการโหลดนอกเหนือจากเอิมนอกเหนือจากนี้ผมก็กดดาวน์โหลดตรงรูปบวกตรงนี้นะครับ มันจะเข้ามาในหน้าเว็บให้เลยนะครับแอปในแอป font dot com เนี่ย เอ้ย เว็บ font dot com ครับ ขออภัย นี่ครับ เข้ามาแล้วก็ดาวน์โหลดได้ตามที่ต้องการเลยครับ ก็กดปิดไป ผมได้แล้วเนาะ แล้วก็ขนาดนี้ก็ปรับไปตามที่ต้องการเลยครับ แล้วก็สีสำหรับผมจะใช้สีเหลืองกับสีแดงนะครับผม ผมจะใช้เป็นแบบ ถ้าเกิดผมทำสองบรรทัดแบบนี้ก็ นี่ผมถ้าเกิดทำสองบรรทัดผมแนะนำให้เพิ่มข้อความใหม่เลยนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้ มันก็จะประมาณนี้ครับผม เพราะว่าไอ้บรรทัดที่สองผมจะเปลี่ยนสีด้วยไง ก็เลยต้องเปลี่ยน เนี่ยครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมก็ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งเป็นอีกแบบหนึ่งก็คือแบบให้ตัวหนังสือมันอยู่ข้างหลังตัวละครเรานะครับ ตอนนี้เพราะว่าตอนนี้มันยังอยู่ข้างหน้าอยู่เลย นี่นะ ตอนนี้มันอยู่ข้างหน้าเราอยู่เลย ก็เราจิ้มมาไว้ตรงตัวละครแบบนี้ก็ลากมาไว้ อ่า แล้วก็ปรับ layer ขึ้นมาแบบนี้ อ่า ได้ละ เท่านี้มันก็ เท่านี้มันก็อยู่ข้างหลังเราแล้วนะ ตัวตัวหนังสือแบบนี้นะครับ เทคนิคนี้มันก็ใช้ได้กับเอิ่มไอภาพที่เราจะประกอบเหมือนกันนะ แล้วก็หลังจากนั้นก็กดเปิด layer มาครับ อันนี้เป็นสำหรับคนที่ต้องการตกแต่งนะครับ ที่ต้องการใส่ภาพเพิ่ม ให้กดมาที่ layer บนสุดก็คือ layer ที่ layer ที่เอิ่มใส่ตัวละครนะครับ หรือไม่บางคนก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็ layer บนสุดนะครับ layer บนสุดเลย ผม layer บนสุดคืออันนี้ก็กดเลือกไม่เอา layer เลือกจุดนะครับ ไม่ต้องเอา layer อันนี้ เนี่ยครับ ที่มันอันอันล่าสุดนะครับ แล้วหลังจากนั้นกดนำเข้าภาพครับ แล้วก็หาภาพที่คุณต้องการตกแต่งได้เลยครับ สมมติผมจะเอาภาพนี้นะ นี่เราได้ภาพมาแล้วก็กดขยายได้เลยครับ เราสามารถตกแต่งได้เลย แล้วก็ถ้าใครอยากให้มัน แล้วก็ถ้าใครอยากให้มันอยู่ข้างหลังนะครับ ก็ปรับมาไว้เหมือนเดิมเลยครับแบบนี้ ปรับไว้ตามที่ต้องการได้เลยครับ แบบนี้เนี่ยประมาณนี้ครับนะครับ ก็ปกคลิปก็วิธีทำแค่นี้ครับ ไม่ได้ยาก แล้วก็แต่ใครต้องการแบบไฮไลท์ข้อความนะครับ ผมก็ไม่สอนนะครับหยอกหยอกครับ วิธีไฮไลท์ข้อความนะครับ ก็ให้เลือกมา layer ที่มันอยู่ข้างล่างตัวหนังสือเราอะครับนี่นะครับ กดเข้าไป จิ้มมาที่ layer นี้ก็อย่างนั้นก็ปิดลงเปิด อันนี้แล้วก็มาที่แปรงสีเลือกสีที่ต้องการที่จะเป็นไฮไลท์ครับนะอย่างเช่นผมต้องการสีแดงนะหลังจากนั้นก็ปรับขนาดนะ ผมแนะนำขนาด หนึ่งร้อยหกสิบ แล้วก็ไอ้แปรงที่ผมใช้เป็นแปรงประเภท แบบปากกา marker แบบแข็งนะครับ ก็ผมใช้ประเภทนี้เนาะเหมือนในประเภทนี้ต้องดูโฆษณาก่อนมันค่อยใช้ได้ดังนั้นถ้าใครอยากให้มันตรงนะครับ ตอนนี้มันยังไม่ตรงเนาะลองดู มันยังไม่ตรง อีกวิธีหนึ่งที่ให้มันตรงก็คือกดมาที่ตรงนี้ครับ หลังจากนั้นก็ อยู่ไหนวะ อ๋อ ขออภัยครับ ขออภัย มาตรงรูปนิ้ว รูปนิ้ว รูปนิ้วตรงนี้ครับ แล้วก็มาที่ตัวรักษาความเสถียรนะครับ จะเป็นตัวปรับไปช่วยตรงนะครับผม ตอนแรกทุกคนมันจะเป็นศูนย์หรือเท่าไหร่อะไรผมจำไม่ได้ มันแล้วแต่คนนะ บางคนแบบ อย่างเช่นผมเนี่ย เนี่ย ก็วิธีง่ายก็คือใช้ไม้บรรทัดแบบนี้นะครับ ปรับมันมาที่ เก้าสิบ องศา เอามาไว้ เอาไว้ข้างบนข้างล่าง เอาไว้ข้างล่างแล้วกันครับ แบบนี้ แบบนี้ นี่ครับ ได้แล้ว หาในข้อความประมาณนี้นะครับ แล้วก็ปิดไป นี่นะครับ จะเป็นประมาณนี้ ก็ไม่มีอะไรมากครับ วิธีทางการทำปกคลิปก็ง่ายๆครับ ก็คลิปนี้นะครับ ผมก็ขอปิดคลิปจบคลิปนี้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ก็ถ้าใครชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ บาย สวัสดีครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ